สวัสดีมิตรรักแฟน Tokyo Ghoul Awakening ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเซิร์ฟผมทางด้านของอุตะเข้านั่นเองนะก็มีคนบอกมาแล้วว่าตัวละครมันชื่อว่าอุตะเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยผมเขียนว่ายูตะนะแล้วผมก็บอกไปว่าใครรู้ชื่อของมันเนี่ยสามารถพิมพ์บอกได้เพราะว่าจากที่ดูเนี่ยมันตอนนั้นมันมีประมาณ3ชื่อปะยูตะอุตะยูตะมันก็เลยแบบค่อนข้างงงนะแล้วก็ผมไม่ได้ตามอนิเมะเรื่องนี้นะก็เลยแบบว่าไม่รู้แต่ว่าก็ขอบคุณข้อมูลมากที่บอกมานะสำหรับทางด้านของอุตะนั่นเองนะก็เซิร์ฟต้นๆเนี่ย เอาจริงของเซิร์ฟผมเนี่ยมันก็นับว่าเป็นเซิร์ฟต้นนะเซิร์ฟผมมาห่างจากเซิร์ฟแรกๆอ่ะแค่ประมาณ3วันแต่ว่าเซิร์ฟต้นเนี่ยอาริมะ แสงเข้าแล้วกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่ามันเอาเข้าค่อนข้างไวมากนะตู้เก่าเนี่ยยังอยู่10กว่าวัน10กว่าวันนะทั้งที่เป็นตัวธรรมดานะการันตีแค่200อยู่14วันนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอันนี้อ่ะก็เดี๋ยวมาบ่นต่อเดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะเราต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอป x7game ก่อนนะครับผมใครที่เป็น iOS สามารถกดโหลดของ iOS ได้เลยแล้วก็ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้เลยนะแล้วก็หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็พิมพ์ทางด้านของ Tokyo Ghoul Awakening C ได้ในตัวแอปของ x7game ได้เลยนะ หลังจากโหลดเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพอเรากดเข้าเกมมาเนี่ยมันจะอยู่หน้าล็อกอินให้ใส่อีเมลให้ทำการกดข้างล่างที่เป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมล1ครั้ง หลังจากกดเสร็จปุ๊บเราก็กรอกอีเมลของเรานะหลังจากกรอกอีเมลเสร็จให้กดทางด้านของการรับรหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถเอารหัส6ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสแล้วก็กดเข้าสู่ระบบกดเลือกเซิร์ฟกดยอมรับรายละเอียดของทางตัวเกมแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับผม โอเคมาขออนุญาตบ่นกันต่อนะก็ ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตู้ อุตะเนี่ยมันเป็นทางด้านของตัวละครธรรมดาใช่ไหมแล้วก็การันตีแค่200แต่ว่าตู้อยู่14วันเท่ากับพวกตัวละคร อาริมะที่เป็นตัวละครธาตุแสงคานิวัล กิจกรรมคานิวัลประมาณนั้นแต่ว่าคานิกิเนี่ยที่น่าจะเป็นตัวละคร limited กว่าปะเพราะมันสุ่ม300นะอยู่แค่7วันเองนะก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเกมเนี่ยมันเหมือนเร่งเอาตัวละครเข้านะตู้เก่ายังอยู่ตู้ใหม่ก็มาอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างงงใจพอสมควรนะอ่ะ โอเคอ่ะประมาณนั้นสำหรับคำที่อยากจะพูดไปนะแล้วก็ ตอนเนี้ยเซิร์ฟผมเนี่ยอันเนี้ยมันเป็น เพิ่งเข้าวันแรกเดี๋ยวเรามาทำการจัดกันแล้วก็เอาจริงเนี่ย พอเห็นตู้เซิร์ฟต้นเนี่ยเป็นอาริมะท่าแสงเนี่ยผมเลยคิดว่าอยากจะเก็บเพชรไว้เนี่ยสุ่มการันตีอาริมะเนี่ย สัก 60,000 เพชรก็สัก1การันตีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้อุตะเนี่ยเราจะเอาแค่60ในคลิปนี้นะในคลิปเนี่ยผมจะสุ่มแค่60ครั้งพอเพราะว่าเดี๋ยวตั๋วเนี่ยผมมีวิธีหาเพิ่มอีกนะแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันอยู่อีกค่อนข้างเยอะมากก็ในคลิปเนี่ยเราจะสุ่ม60ตั๋วแล้วก็เราสุ่มตู้ธรรมดาอีก123ตั๋วอ่ะ คลิปนี้จะเอาไว้แค่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปเตะในอีเวนต์ต่างๆของเกมที่มันอัปเดตมาเพราะมันมีอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะนี่อ่ะโอเค มาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวชิมลางก่อนแล้วกันชิมลางตู้อุตาก่อน10ตัวนะจัดไป อันนี้กดล็อกไว้ปุ๊บโป๊ะ อันนี้ไม่น่าจะมีนะ ปั๊บโอเคเกลือ10ตัวไม่เห็นดวงดีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยมาเดี๋ยวเรากดสลับกันเอาเป็น10ต่อ20อันบน10อันล่าง20ประมาณนี้อ่ะ มันน่าจะได้อยู่เอ้ยอันนี้เป็นลุงว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยมาโคตรบ่อยนะตอนนี้ทำน่าจะแรง มันขึ้นมันเกิน5ดาวแล้วตัวละครอ่ะอันนี้ มาถี่มาก <laughs> ไม่คิดจะเอาตัวอื่นมาให้เลยเหรออ่ะไปต่ออันนี้ต้อง20เนาะโป๊ะ อันนี้ไม่มีเกลือมาตู้อุตาต่อ ไป อันนี้ไม่น่าจะมีปะเงียบกิ๊บ โอ้โหโคตรเกลือไปต่อ โป๊ะ แล้วก็ไปต่อ เอ้ยอันนี้มาอยู่มาอยู่ ตัวอะไรตัวอะไรอยากได้โคก โอ้โหพี่น้องบินอีก <laughs> สิ่งอ่ะไปตู้บนต่อ ไปเฮ้ยมาอยู่มาอยู่ มาขอหน่อยได้ไหมจะได้แบบจบๆไปนะจะได้ หมดทุกไปเพราะว่าเอาจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาแค่ตัวเดียวตอนแรกกะจะเอา3ดาวนะแต่ว่าพออาริมะแสงมาเนี่ยก็เลยแบบเดี๋ยวจะเก็บเพชรไปเอานู้นแทนนะอ่ะ ขอตัวหนึ่ง คำพูดมันคืออะไร โอ้โห เมื่อกี้ผมได้ตัวอะไรวะเมื่อกี้ผมได้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมหรือว่าตัวนี้วะเนี่ย โอ้โหโคตรเหี้ยเลย <laughs> ไอพี่น้องบัดซบคู่นี้ มา ไปต่ออันนี้น่าจะเกลือไม่มีอะไร ไปต่ออันนี้ก็น่าจะเกลือ มาอุตะอุตะมาหน่อย จัดไป อันนี้เหมือนจะไม่มีนะ โอ้ โอเคไปต่อตู้นี้ จัดไปโอ้โหเกลือเกลือยักษ์เอ้ย ออกอีกเหรอเมื่อกี้ผมเห็นยักษ์ก็ไม่เห็นว่าเป็นตัวละครนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรตัวนี้ยังถือว่า ถ้าถามว่าได้ใช้ไหมมันก็พอได้ใช้อยู่นะสำหรับบางทีมนะสำหรับบางทีมได้ใช้อยู่แล้วก็ผมมีอาวุธตัวละคร UR ที่เป็นสีแดงของตัวมันอยู่นะก็อ่ะถือว่าโอเคอยู่ได้อยู่ มาอีก10ตัวตัวนี้โป๊ะโอเคไม่มี มาหัวนี่เหลือแค่20เอง จัดไป โอ้โหเงียบกิ๊บ มา20ตัว โป๊ะ เกลืออันนั้นมันเหลือแค่10เนาะเดี๋ยวเราเอานี้ไป40เลยกันแล้วก็เดี๋ยวไปปิดท้ายนู้น10โลสุดท้าย ไปต่อ โอ้ยเกลือโคตร ไปต่อโอเคมาตัวหนึ่ง มา โอ้ แต่ละตัวแม่งออกมาแต่ละตัวแทบไม่ได้ใช้เลย โคตรเกลือ อ่ะ10โล โป๊ะอ่ะเกลือไปแล้วนี้หมดเกลี้ยงมา10โลสุดท้ายของตู้อุตะนะก็ เอาจริงเนี่ยเดี๋ยวระยะเวลามันเหลือค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราค่อยพยายามเติมรายวันแล้วก็เอากิจกรรมต่างๆเนี่ยค่อย เอาละกันตัวละครมันน่าจะ ได้อยู่นะเอาจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ได้แล้วกันในระยะเวลา14วันนะอันนี้อ่ะโอเคไปเสียดายเอ้ย อันนี้ได้การันตีอันนี้ได้มากกว่า2ตัวเนี่ยไม่ใช่มากต้องบอกมากกว่า1ตัวสิโอ้โห อ๋อแปลว่าไอตัวที่เป็นตัวเขียวอ่ะเราได้มา2ตัวเว้ยตัวแดงเนี่ยเราได้มาตัวเดียวเพราะผมจำได้ว่าเหมือนผมจะเห็นสีเขียวเนี่ย2ตัวอันนี้แค่ตัวเดียวนะโอ้ยปวดหัวไอ้เหี้ยคลิปเดียวมา3ตัวมึงบ้าปะเนี่ย ไป อุตะอุตะหน่อยอุตะ อุตะ ให้มันได้อย่างงี้ ค่อยคุ้มหน่อยโอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้มี2เหรียญจะบอกนะว่าผมได้ตัวเนี้ยซ้ำมา3ตัวเลยเหรอ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงอ่ะได้ตัวละครแล้วโอเคถือว่าสวยอยู่นะ50โลแล้วก็เอ้ย60ดิ60โลแล้วก็เดี๋ยวในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ครบ100แล้วกันเอาให้มันได้การันตีอีกอันนึงนะไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวละครอะไร เอ้ยถือว่าโอเคอยู่อะไม่แย่ไม่แย่แต่ว่าติดใจเมื่อกี้นึงสรุปแล้วผมได้ตัวละครอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันเหรียญอยู่ไหนวะเนี่ย เศษตัวละครอันเนี้ยโอเคอ่ะได้อันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้2อันแปลว่าน่าจะอย่างที่ผมบอกเลยเอ๊ะแต่ว่า แปลว่าตัวแรกสุดเนี่ยเราได้ตัวนี้เว้ยแล้วก็ตัวที่2ก็ได้ตัวนี้หรือเปล่า นั่นแหละเอาเป็นว่าเนี่ยได้เนี่ย120 60 180อ่ะวันนี้สุ่มไป180โลได้มา2 3 4 5 6 7ตัวรวมอุตะด้วยเป็น7ตัวก็180ได้7ตัวเอ้ย แพ็คโยโมเรนจิ จริงผมยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของมัน <laughs> ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของมันเอาไว้ก่อน เลยมีพวกกองทุนต่างๆอยู่อันนี้ได้อยู่แล้วก็วันเนี้ยถือว่าตอนผมจำไม่ได้ว่าวันนี้หรือเมื่อวานนะผมสุ่มทางด้านของกิจกรรมอันเนี้ย กิจกรรมอันนี้ผมสุ่มกิจกรรมอันนี้นะแล้วก็ ผมได้ของคาเนกิมา1ลูกผมจำไม่ได้ว่าของคาเนกิเนี่ยผมได้เมื่อวานหรือวันนี้นะได้คาเนกิมา1ลูกแล้วก็วันเนี้ยผมได้ของ จูโซมาอีก1ลูกถือว่าค่อนข้างโชคดีมากนะเพราะว่ากิจกรรมดันพลังอันเนี้ย2ตัวแรกเนี่ยคาเนกิกับจูโซเนี่ยผมไม่ได้อันดับ1นะผมได้อันดับ2กับอันดับท้ายๆประมาณเนี้ยเลยทำให้ผมเนี่ยไม่มีอุปกรณ์แดงอุปกรณ์พิเศษแดงของตัวละคร2ตัวนั้นของคาเนกิกับจูโซแต่ว่าผมมาเปิดได้ของกิจกรรมอันเมื่อกี้แทนถือว่าค่อนข้างโชคดีนะ1ประมาณ2วันอะ2วันผมเปิดได้2ก้อนอะสีแดง2ก้อนนะของตัวละครหลัก ถือว่าค่อนข้างโอเคนะถือว่าแจ๋วอยู่แล้วก็อันนี้ได้อุตะอีกก็ถือว่าแจ่ม เดี๋ยวขออนุญาตอัพของก่อน แล้วก็มันมีด่านใหม่วันเนี้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้ก่อน เริ่มจากตัวนี้เนี่ยตัวนี้ผมบอกนะว่ามาถี่มากมาแบบเยอะมากจนแบบขึ้นแรงดีได้อะทั้งที่โทกะยังขึ้นดีไม่ได้เลยซ้ำนะยังอัพได้5ดาวเลยเอ้ยโทกะ5ดาวแล้วดิเหลือ6ดาวเหลือ6ดาวอ่ะอันนี้ขออัพไปก่อน โป๊ะแรงดีบวกโอ้โหเพิ่มมาขั้นหนึ่งสุดยอดเลย เอามาเยอะกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ ตัวอะไรอีกนะไอพี่น้องคู่นั้นใช่ไหม ตัวนี้ก่อนตัวผู้หญิงโอเค แล้วก็อันนี้นักสืบผมยาว แล้วก็ไอพี่น้องคู่นี้ ไอพี่น้องคู่เนี่ย ถ้าจะให้เก่งอ่ะมันต้องเล่นคู่กันถ้าไม่เล่นคู่กันอ่ะมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ บางกิจกรรมอ่ะพอได้อยู่ ตัวอื่นน่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะไม่มีอะไร อุตะเดี๋ยวค่อยไปปั้นคลิปหน้านะผมว่าคลิปนี้ไม่น่าจะได้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าของมันพออัพหรือเปล่า ช่วยเหลือผลได้อันเดียวโอ้โห โอ้โหไอสองตัวบนนี้ต้องเป็นตัวพิเศษด้วย ต้องรอกิจกรรมหรือไม่ก็ประมูลนะแต่ว่าไม่อยากประมูลอ่ะเอาไว้ก่อน ส่วนอันนี้ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันขอบเขตอัพไปเลยมีค่อนข้างเยอะมาก ไปเล่นจากอีเวนต์มานะมีเยอะแบบเยอะโคตรๆอันเนี้ย โอเคอันนี้ขั้น8ละเหลือแค่ขั้นสุดท้ายขั้น9เอาไว้ก่อน แล้วก็ตีบวก โอ้โห ขาดเยอะไปเนี่ย เดี๋ยวนะกว่าเราจะถึง165ขาดโอ้โหนี่ขาดโคตรเยอะเลย700กว่าอันเลยเหรอ โอเค เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันอัพได้ถึงไหนเนี่ย โอ้โหวัสดุไม่พอด้วย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอุตะเอาไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ใช้งานหรอกเอาไว้ก่อน ตอนนี้กิจกรรมนะที่จากเห็นว่ามันมีอะไรดีๆมาก็จะมีอันเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรลดพลังงานการใช้ในการฟาร์มเนี่ยครึ่งหนึ่งนะอันนี้ค่อนข้างดีอยู่ใครที่แบบว่าเป็นสายที่แบบปั้นหลายๆตัวละครเพื่อดัน ID นะก็แนะนำให้มาฟาร์มนี้ได้นะแล้วก็ กิจกรรมทดสอบอันเนี้ยเสื้อผมมันเพิ่งเข้าแล้วก็ตอนนี้ไต่จนถึงชั้น70แล้วอ่ะเดี๋ยวเวลายังเหลืออยู่เดี๋ยวเรามาทำการไต่นี่กันต่อนะ stamina ก็ยังพอมีอยู่อ่ะ โอเคตัวละครที่ใช้ผมใช้เป็นเซตนี้ จัดไป เอาจริงตอนปกติตอนผมไต่อ่ะก็ auto นะ auto อย่างเดียว มันแทบไม่ได้เล่นมือเลยต้องบอกว่า auto อย่างเดียวเพราะว่าเล่นมือเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ก็เดี๋ยวเราปล่อยมัน auto แล้วกัน ถ้าไม่ผ่านเราค่อยเล่นมือเพราะว่าชั้นก่อนๆที่ผมตีมามันก็ผ่านได้แบบค่อนข้างทุลักทุเลอยู่ไม่ได้ผ่านแบบ 100% ขนาดนั้นนะตัวละครก็ตายบ้างฉิวเฉียดบ้างแล้วก็แพ้หลายรอบอยู่นะ ก็อ่ะตีไปก่อน เอาจริงถ้าเรามีอุตะเนี่ยน่าจะสบายกว่านี้นะ แล้วก็ถ้าเอาอุตะมาเอามาแทนใครวะเนี่ย อุตะน่าจะแทนลิเสะปะน่าจะแทนลิเสะแหละเพราะโทกะกับ จูโซมันยัง combo กันได้นะแล้วก็ให้สองตัวเนี้ยมันแปะ debuff ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราให้คาเนกิเนี่ยปิดฉาก ไอ้พวกนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่แบบจะไป กระทืบซ้ำ ได้อยู่ส่วนลิเซ่ถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่ว่า ตัวละคร burst damage เดี่ยวผมว่าคาเนกิก็มันแจ๋วกว่าใช้คำว่ามันแจ๋วกว่าแล้วกัน แล้วก็คาเนกิมันมีทำ CC ด้วยนะทำ weak ได้ ก็เลยคิดว่า damage เดี่ยวตัวเดียวก็น่าจะ work แล้ว เอาอุตะมาช่วยคาเนกิ burst damage ด้วย buff การ์ด buff อะไรแล้วก็ตัวละครอื่นก็ buff ไหลไปอีกก็ชิวๆน่าจะผ่านง่ายๆอ่ะ ช่วงนี้ก็ ฟาร์มเพชรอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่ 50,000 กว่าใช่ไหมต้องการอีกประมาณเกือบหมื่นเอาจริงอยาก การันตีให้มันได้เยอะๆผมเห็นคนในกลุ่มอ่ะเขาสุ่มประมาณ ไม่แน่ใจว่าน่าจะ120,000เขาน่าจะสุ่มประมาณ120,000อ่ะได้ประมาณ5ดาว120,000ได้ประมาณ5ดาวอันนี้ทรงเริ่มไม่ดีละ120,000ได้ประมาณ5ดาวก็อยากจะอยู่จุดอย่างนั้นบ้างนะ120,000 5ดาว อ่ะตีไปก่อน โอเค ตีไป ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ากว่ากิจกรรมมันจะมาเนี่ยก่อนกิจกรรมจะหมดเนี่ยเราจะสุ่มได้ประมาณสักกี่ดาวนะ เอาจริง ลองคอมเมนต์หน่อยนะเอาจริงผมไม่รู้ tier list ตัวละครหลังจากนี้ด้วยซ้ำนะว่าตัวละครไหนมันเก่งนะ เรามาเล่นแบบงูปลาปลาสุดๆ อ่ะลด level skill ไปแล้วกัน เพราะดูจากสภาพมันไม่น่าตายอ่ะ โอเคลด level skill ไป เบอร์อย่างนี้ก่อน จุดโซตีแล้วก็ลด level skill ต่อ ถือว่าพอได้ใช้นะไอตัวทางขวาเนี่ยอยู่ตอน สำรองก็ถือว่าเก่งพอลงสนามมาเนี่ยถ้า skill มันขึ้นมือหน่อยเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น weak 1ลด level skill เหลือขั้น1แล้วก็ตีตาย โอเค อ่ะประมาณนี้เอาจริงคลิปเนี่ยกะจะเอาแค่สุ่มอย่างเดียวด้วยซ้ำนะแต่ว่านั่นแหละ มีกิจกรรมอะไรให้หลายๆก็ลองมาอัปเดตกันดูแล้วกันแล้วก็ ใครที่อยู่เซิร์ฟต้นๆเนี่ยมีอาริมะแบบ สุดๆโหดๆเนี่ยสามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะก็ส่งมาใน เพจได้ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปอยู่นะอยู่ใน description อยู่แล้วก็ใครสนใจเนี่ยมี ID อาริมะแบบโหดๆนะสามารถส่งมาได้นะเอาของเซิร์ฟต้นๆนะอันนี้เดี๋ยวผมคัดอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าคงจะรีวิวให้ทุกคนไม่ได้หรอกถ้าส่งมาเยอะนะก็เดี๋ยวเราจะคัดเอาแค่แบบอันที่มันดาวเยอะแล้วก็พลังเยอะสุดจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกทีนึงอันนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม